อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ เช้านี้เราจะไปไหนกัน มุกตาพาเพลิน พาเพลินอ่ะยิ้มกันยิ้มกันยิ้มเอาสักลูก <laughs> เราจะไปไหน เราจะไปดูน้ำกินนะคะ เอฟ ซี
ไปทางใดเนี่ย
ไปบ้านน้ำห้วยน้ำเที่ยง เพราะว่าน้ำที่เราซื้อกินมัน มันไม่ไหวเนาะ ซื้อกินเนี่ยเป็นขวดน้อยๆใช่ไหม เราจะใช้น้ำถังนะคะตอนนี้ โอ้น่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ อืม อืม ตอนนี้ก็ดินเริ่มแน่นแล้วนะ ไปกันเลย ตอนเราอยู่บนรถนะ มีไก่เดี๋ยวพ่อไปซื้อไก่ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแม่ปุ้ยนะคะ เอฟ ซี เนี่ย ไป ดูกับข้าวให้น้องนะคะอุ้ยก็จะหักแท้มาเพื่อได้นี่
ฮัดดีเจ้าของเขาได้
อ๋อ โอ้ยบอจ้า
เจ้าของเขาได้มา
<laughs> พอแล้วพอแล้ว ดูไก่กันนะคะ
เอานี้นะ
อุ้ย หลังจากที่ดูจากคลิปเนาะดีเดย์เนาะ
งั้น
นะคะ
มาเห็นตัวจริงแล้ว
อ่ะสวย
นะครับ อ่าสวยจ้าสวยสวยมาก
สวยไหม เนี่ ยดีเดย์ปากหวานนะเจ้าเนาะเนี่ย
เอาโลดตามสบาย
อา อาศัยเสียพื้นแถมมันมา
บ่บ่แม่นเขาขายปิ้งไก่ครับบ่ได้ขายหุ้น
งั้น
เนี่ย
อ่า
เจอแบบนี้
ใช่
จบเลยดีๆ เอาเลยค่ะดีๆจะกินอะไรเลือกเลย เอาปิ้งไก่ให้ลูก
อันนี้ไปไว้นะมั้ง
อ่า
อ่ะ
เพื่อเจ้าของเดียกินหลายเนี่ย อ๋อผ่านมาพอดี เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ร้านน้ำค่ะ เพื่อนขายอัน หนูขอยาไทยเด้อ
เอาโลด
จะอันถังน่ะถังเท่าไหร่คะ คือเราไม่มีทางเปลี่ยนเนี่ยตอนนี้เราไม่มีทางเปลี่ยน
ถ้าเป็นถังบ่มีถังเปลี่ยน แม่นร้อยบ่
ร้อยหนึ่งมันปะ
ร้อยจ้ะร้อยละน้ำน่ะเป็นน้ำน่ะเจ้าเพิ่นขายเท่าใด
อ๋อ ที่ใส่บาทนะเพื่อนปะ
อืมบ่ได้
บอ ไม่ใส่บาทนะ
บ่ได้ใส่
อ่ะคิดตังค์จ่ายตังค์คุณเธอ
สิบหก
เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ร้านน้ำนะคะ
สามสิบหก กับสามสิบห้าเป็นเท่าใดฮะ
อ่า
สามสิบหก
เจ็ดสิบเอ็ดว่ะ
เออ
อืม
เจ็ดสิบบ่
อ่า มีรถด้วยนะคะ เอฟ จี รถเจ็ดสิบ
อันอันนั้นเพิ่นทันได้มาอันคุณผู้คันคุณวินัยยังบ่มา
อ๋อที่ไหน
อ๋อ
ถ้าเพิ่นมาน่ะสิได้เฮ็ดอั่นเพราะว่ายังอั่น เพิ่นโอนเงินมาไหวอยู่แต่ยังเพิ่นมาแต่ก่อน
จะมีโครงการกันอยู่ไหมมะ
เออ
อ๋อนะคะจะเรียกกันตังทอน
เพราะว่ามีโครงการสี่มื้อพู้น
โอ
อ๋อครับ
้
สองพันเนาะเพิ่นเอามื้อละห้าร้อยค่ะ
ค่ะ บ้านพี่ในนะคะเอฟ
ก็สิเฮ็ดแล้วแต่เพิ่นสิอันนั้นแล้ว
ซี
แต่แต่บ้าน
แต่เพิ่นสิกำหนด
บ้านอะไรร้านบ้านที่ไหน
นี่ดิผ้าผ้าแดงแดง
นี่หลังแดงๆนี่ปีแดงๆนี่ค่ะ
แดง
อ๋อ
อ่าแดงนี่แหละค่ะบ้านพี่ในนะคะ น้ำตามต้องลงมาเลย
แล้วหลังนั้นครับ
ทางใด
ข้างๆกัน
โอ้ยเพิ่นอยู่หลังนั้นแหละค่ะหลังนี้น่ะเป็นโกดังท่านแม่ค่ะ
อ๋อ
<laughs> เข้าไปฮัดเบิ่งฮัดกระติบอัญญะอยู่เลยโกดังท่าน
อ๋อ
ท่านทั้งหมดอยู่หั่นนะ
จ้า โอเค
คันมีบ่มีท่านมาเอาโลด
อ๋อสอบอะไรแม่
ร้อยหกสิบ
ฮะ
ร้อยหกสิบ
เท่าไหร่
อุ้ยถูกนะน่ะ
ร้อยหกสิบ
อยู่กกตุ่มสองร้อย
จ้า เออร้อยหกสิบค่ะ
อ่าพ่อเอาไปไว้ปิ้งย่างอยู่เนาะ
อ๋อ แมนแมน
เออ
อ่ะ
แมนจ้ะ
เวลาจังมาเอาโลด
บัตรหา
เออ
อยู่เซาอยู่ไสนี่
แล้วนะของ
บ่จะป่า
อ่ะ
ส่วนอย่าง
ส่วนอย่างเลย
เอาส่วนอย่างเลยบ่
แมน
อยู่ในเฮือนน่ะนะเพิ่นน่ะว่า
แมน
แมน
ค่ะ
แมนทั้งครั้ง
ข้างๆหลังน้อยๆข้างๆค่ะไม่เป็นตรงกลางส่วนอย่างนี้
เออ เอออยู่
จ้า ไปเราไปต่อกันที่ร้านน้ำเลยค่ะขอบคุณนะคะ
จ้า
ค่ะโอเคนะคะเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ น้ำเนาะมาดูก่อนค่ะ ถังละร้อยสิบห้าบาทเปิดเลยฮะ เออกูบ่เคยมี อ๋อโอเค สิลงมาเหรอ อืม มาเดี๋ยวพ่อให้แฟนหนูยกก็ได้ อ่ะเดี๋ยวถ่ายโดนน้องปะหาแม่ แล้วเราพ่อตรงนี้ก็ได้ปะ พ่อน้ำมาก็จะสร้างเนี่ย <laughs> เห็นน้องไหม หนูจะดูน้องไหมโอ้ยสภาพมันยังไม่ตื่นเลยตื่นยังเนี่ย ตื่นแล้วเห็นน้องไหม พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว โอเค ไปเออเพื่อนจะเอาจะ
ได้เพื่อนเราปะ
ได้แล้ว อันนี้เป็นร้านที่ห้วยน้ำเที่ยงนะคะ เอฟ ซี กับข้าวเยอะแยะเลยค่ะนะคะอุ้ย ป้าถ้าเกียงเฮ็ดเนาะ เยอะแยะเลยค่ะกับข้าวนะคะ อือ นะคะนี่ก็จะเป็นหมกไก่ หมกอะไรต่างๆเนาะนะคะเยอะแยะเลยนะคะ อืม เอาเลยลูกเอาเลย โอ้ของหวาน อืม เรียบร้อยนะคะสำหรับทางน้ำเรา ไป กลับกันเลยนะคะ น้องหมามาลูกโอ้ น้องหมาเป็นไรอ่ะ
น้องมาหน่อย
น้องหมาน้อยโอ้ยไม่น้อยแล้ว รุ่นนี้ไม่น้อยแล้ว ใช่
เหรอ
เลาะคุณอาดีๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ได้น้ำเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะอย่างน้อยก็ไม่ต้อง ยังซื้อแบบเป็นขวดเนาะไปให้เอานะคะประหยัดประหยัดประหยัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้วยน้ำเที่ยงบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ ถ้าถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยคือออกซอยนี้เห็นปะ อ่านะคะ ก็เป็นหมู่บ้านที่แม่ปุ้ยอยู่นะคะอุ้ยบ้านหลังนี้คืองามเนี่ย เนาะ โอ้ มุกตา ม่วนตลอดมุกตา ได้นั่งวะ แม่ก็ได้นั่งอยู่เด้ ยังนะ
โอ้ลบจังไดบัดเนี่ย
ฮะ
บอกให้ลบไปนั่ง
โอ้ เลี้ยวขวานี้เด้อ เราจะไม่มีซอยออกแล้วเนี่ย อุ้ยวัด
มีอะไร
อืม ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับนะคะ เช้าๆกับบรรยากาศที่บ้านห้วยน้ำเที่ยงเนาะนะคะ
ให้เกิดแม่ เกิดแม่
สีไก่วะ
เนี่ยบ่บ่หน้าตา
น่ะ
นี่แล้วเนาะ
โอ้ย
ยิ่งกับห้าลังคนกับหน้าตาผู้ชายเด้อ
อ่าดีๆพูดถึงไก่นะคะ เอฟ ซี ไก่ไก่ก็เหมือนคนหน้าตาเขาเห็นไก่มันแปลกๆว่างานเนี่ย
แหมไอ้คนก้อนมัน มันหล่นหลับ
นะคะก็ สำหรับคลิปนี้ก็นะคะเลาะยามเช้านะคะ ที่บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ ตัวเล็กตื่นกับไปกับเรานะคะ ก็เลยได้โอกาสมาหาซื้อน้ำนะคะ เนี่ยน้ำน้ำดื่มเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ มุกตาบ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่า